สิสูงหรือสิต่ำ เฮานั่นเป็นคนลิขิตเองครับผม อ่าครับผม สวัสดีอยู่ดีมีสุขทุกผู้ท่านเด้อพี่น้องบ่าวน้องครับผมกา มากับ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมโอ้ยกล่องมากคือสั่นแต่เนาะครับพี่น้องต้นไม้ก็เริ่มสูงเริ่มใหญ่แล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าครับ อ่า จำไว้เด้อ ลูกหลาเอ้ย เกิดมาจนอย่าโทษ พ่อแม่ เนาะครับเนาะ โอ้ยกล่องคือเอียงกันเนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาม ลำบากอย่าโทษ ฟ้าดินเนาะครับเนาะ ถึงลำบาก อย่าโทษโศกชะตา ทุกข์สินักหนา กะอย่าโทษ เวรกรรม บ่าวน้องว่า มันย่างเลี้ยงงัวครับผม ย่างเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับผม งัวก็นอนม่วน คักม่วนแน่ อยากสิสบายจงอย่าท้อ อีขาวหน่อยครับผม ไผสิมาติมาว่ากะอย่าสนอย่าไปจำอ่า สิสูงหรือสิต่ำ เฮานั่นเป็นคนลิขิตเองครับผม อ่าครับผม สวัสดีอยู่ดีมีสุขทุกผู้ท่านเด้อพี่น้องบ่าวน้องครับผมกา มากับไอ้ คำคมช่วงนี้ก็ได้อยู่พักผ่อน แล้วก็ล้อมหัวล้อมหยังเรียบร้อยก็เริ่มได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะได้เห็นครับผมก็ อ่า กล่องมันขาสั่นก็เลยเอาบ่ได้ถ่ายกล้องหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมได้เห็นแค่นั้นก็พอมีแห้งแล้ววะเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งครับผมแห้งแล้งแห้งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ งัวก็ท้องสองสามแม่ครับ งัวก็ท้องสามสามแม่แม่นี่ก็ท้องครับผมก็นอนกินอิ่มแปร่สบาย อืม อืมๆเห็นว่าครับพี่น้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือกล่องเบิ่งขากล่องดีๆก่อนว่าจะเป็นจะไดเนาะพี่น้องเนาะ คอนเทนต์ไม่มีมีแต่คอนเกตครับผมช่วงนี้ แปรงฟันทีไรขาวสะใจทุกทีว่าสันเพิ่นว่า มาตรฐานคือเอาละพี่น้องเอ้ย ว่าสิกวดใบไม้ครับผมไปใส่ถุงไห้ถุงหน้าครับผม ครับเนาะ ผมก็จำไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ อ่า ยามลำบากกายาโทษ ฟ้าดินครับผมอืม แต่นั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตรด้วยนะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ท่านเนาะครับเนาะ บ่าวน้องก็สิไปหาแนวเฮ็ดก่อนครับผม บ่ให้เจ้าของลำบากครับผม ลำบากปานใดก็ต้องสู้อดทนเอาครับผมเอาเอาเอา